โครงการชลประทานนครสวรรค์ลงพื้นที่รับฟังปัญหาความเดือดร้อนการขาดแคลนน้ำเพื่อการเกษตรในอำเภอบรรพตพิสัยจังหวัดนครสวรรค์ น้ำเพิ่งท่วมมานะตอนนี้ก็เตรียมภัยแล้งแล้วน้ำไม่พอแล้วนะ เกษตรกรในหลายพื้นที่บริเวณริมแม่น้ำเจ้าพระยายังคงเร่งสูบน้ำจากแม่น้ำขึ้นมาใช้เพื่อทำนาข้าวอย่างต่อเนื่อง ขณะที่สถานการณ์น้ำที่ไหลผ่านจังหวัดนครสวรรค์แม่น้ำปิงนะที่บ้านท่างิ้วบรรพตพิสัยอัตราไหลผ่าน61ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที น้อยกว่าเมื่อวาน11ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีแม่น้ำน่านเกยชัยชุมแสงไหลผ่าน476ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีน้อยกว่าเมื่อวาน32ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที แม่น้ำเจ้าพระยาบริเวณค่ายจิรประวัติอำเภอเมือง อัตราน้ำไหลผ่าน897ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีน้อยกว่าเมื่อวาน49ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีต่ำกว่าตลิ่ง6เมตร35เซน อยู่ในเกณฑ์ที่น้อยนะฮะ จนบางพื้นที่เกิดเนินทรายขึ้นหลายจุดเป็นบริเวณกว้าง โครงการชลประทานนครสวรรค์ก็ออกเตือนอาจส่งผลกระทบต่อพื้นที่การเกษตรในอนาคตถ้าฝนยังไม่ตก คงไม่ตกแล้วนะฮะช่วงนี้หน้าหนาวแล้ว ล่าสุดในพื้นที่ตำบลหูกวางอ่างทองบรรพตจังหวัดนครสวรรค์ได้รับผลกระทบจากปัญหาการขาดแคลนน้ำเพื่อการเกษตร โดยนายผู้อำนวยการโครงการชลประทานนครสวรรค์ก็มอบหมายให้หัวหน้าฝ่ายส่งน้ำบำรุงรักษาที่2ลงพื้นที่รับฟังปัญหาความเดือดร้อน การขาดแคลนน้ำเพื่อการเกษตรก็ได้สรุปแนวทางในการช่วยเหลือดังนี้นะครับ อาจจะมีสนับสนุนเครื่องจักรกลขุดลอกวัชพืชตะกอนทรายบริเวณปากคลองตัวเกา ขอรับการสนับสนุนรถขุดบูมยาวน้ำมันเชื้อเพลิงจาก กรมชลประทานนะฮะโดยมีพื้นที่รับประโยชน์ประมาณ 2,500 ไร่ แนวทางการพัฒนาคลองตัวเกา บางพื้นที่อาจจำเป็นต้องมีการเวนคืนเห็นควรขอรับการสนับสนุนจากสำนักพัฒนาแหล่งน้ำขนาดกลางที่3กรมชลประทานเป็นหน่วยงานดำเนินการต่อไป นะครับ